สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับคิวมินซีนะครับตัวนี้เป็นรสใหม่ของเขานะครับเป็นรสขิงนะจ๊ะก็สาเหตุที่ซื้อมาเพราะตรงนี้นะครับเขียนว่าไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลนะครับพอพี่เป็นคนที่ไม่ชอบกินหวานครับเฮ้ยพอเจออะไรไม่ใส่น้ำตาลเฮ้ยเราคาดหวังความหวานน้อยนะครับเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบกินหวานนะเจออะไรหวานๆน้อยเราจะชอบนะครับโอเคนะจ๊ะก่อนกินมาส่วนประกอบกันครับในนี้นะครับก็เขียนนะครับว่าน้ำขิงสกัดจากขิงผงอเมริกัน เดี๋ยวก่อน ประเทศเรานะครับมีขิงนะครับและจะเอาขิงผงอเมริกันเข้ามาทำไมครับประเทศเรานะครับผลิตขิงได้นะครับและส่งออกขิงไปด้วยนะครับดังนั้นนะครับในฐานะคนมีชาตินิยมขอบอกนะครับที่เป็นคนฐานะชาตินิยมอะไรที่ประเทศไทยมันผลิตได้และส่งออกขายต่างประเทศได้นะครับไม่ต้องเอามาให้ประเทศไทยขาดดุลการค้านะครับขิงผงจากอเมริกันเฮ้ยประเทศไทยขายได้นะครับแล้วเรามีเกรดดีๆด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดออกรสใหม่นะครับขอนะครับว่าเป็นขิงผงไทยนะครับอันนี้ต้องยอมรับตรงๆนะว่าเฮ้ยของดีประเทศไทยมีเยอะนะครับไม่อยากให้ประเทศไทยขาดดุลการค้านะครับโอเคเขาใส่มา 73.98% นะครับแล้วก็มีน้ำเลมอนจากเลมอนเข้มข้นนะครับ 20% ก็จะมีไม่ใช่น้ำขิงล้วนๆนะจ๊ะมีน้ำเลมอนด้วยดังนั้นขิงบวกกับเลมอนน่าจะมีเปรี้ยวนิดๆนะครับแล้วคราวนี้ก็จะมีน้ำผึ้งดอกไม้ป่านะครับ 3% แล้วก็ขิงผงสกัดอีก 0.2% วิตามินซีนะครับ 0.095% กลูก้าไบโคแคนนะครับ 0.1% แล้วก็ซิงกูโคเมตนะครับ 0.0272% แล้วก็วิตามินอีนะครับ 0.02205% แล้วก็วิตามินดีนะครับแล้วก็ซูโครสนะครับวิตามินดีเนี่ยได้มา 0.0002% นะครับโอเคมีแค่นี้แหละจ้ะสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งครับคือว่าเฮ้ยตรงส่วนประกอบก็เขียนใหญ่ดีนะครับก็ค่อนข้างจะชื่นชอบนะครับโอเคคราวนี้ชิมรสชาติดีกว่าจ้ะว่าเราเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะตรึดตรึดตรึดขยับแล้วชิมรสชาติตรึดตรึด โอเคสีนะครับก็เหมือนน้ำขิงทั่วไปนะครับนี่จ้าคราวนี้ดมกลิ่น กลิ่นเหมือนกับน้ำขิงนะครับแล้วก็มีกลิ่นเลมอนแล้วก็น้ำผึ้งตามมันอ่อน กลิ่นเลมอนจะนำนะตามด้วยกลิ่นขิงและกลิ่นน้ำผึ้งนะครับไม่ได้กลิ่นขิงนำโอเคคราวนี้ชิมรสชาตินะครับว่าเป็นไงกันบ้าง เฮ้ยโอเค ก็สำหรับคนที่ชอบกินขิงได้นะครับคือว่าตอนนี้กินขิงมาครับคือเวลาคุณกินเข้าไปเนี่ยคุณจะรู้สึกขิงนะครับและตามด้วยรสชาติเปรี้ยวของเลมอนนะครับแล้วก็ น้ำหวานน้ำผึ้งอ่อนออกมานิดนึงซึ่งถ้าพูดตรงนะครับ รสชาตินี้คนเป็นผู้ใหญ่จะชอบเพราะอะไรขิงมาแรงเลยนะครับเพราะตรงนี้เฮ้ยกินแล้วรู้สึกร้อนคอแต่นะครับรสชาติอย่างเงี้ยเด็กบางทีอาจจะไม่ชอบนะเพราะว่ามันมีความเป็นขิงที่แรงไปนะครับถามว่าคนที่ชอบกินขิงเนี่ยไอ้นี่ได้เลยนะถือว่าเป็นขิงแบบเข้มข้นอาจจะให้ความร้อนแรงอะไรไหมเนี่ยตอนนี้คอเพียงก็ร้อนอยู่นะครับแล้วก็มีความเปรี้ยวมาซึ่งค่อนข้างจะแตกต่างจากเจ้าทั่วไปนะเพราะแต่หลายเจ้าเนี่ยเขาเป็นขิงผสมน้ำผึ้งนะครับก็จะมีความเผ็ดร้อนของขิงครับตามด้วยรสหวานไอเนี่ยมันกลายเป็นเผ็ดร้อนแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็หวานเฮ้ยผสมกัน3รสโอเคแล้วก็แบบว่า ขิงเต็มที่อ่ะตอนนี้กินแล้วก็รู้สึกร้อนคอนะเหมือนว่าเฮ้ยเป็นขิงผงที่มาทำเองอ่ะมีความเข้มข้นของขิงสูงมากดังนั้นเนี่ยรสชาติเนี่ยคนที่เป็นผู้ใหญ่ชอบกินขิงอะชอบนะครับแต่ว่าเด็กอาจไม่แน่ใจนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเด็กเนี่ยคือเนื่องจากมันมีความร้อนและความเผ็ดของขิงไงตอนนี้พี่ก็แบบ รู้สึกแบบว่าอะไรเนี่ยแบบรสชาติขิงแบบเต็มที่อ่ะเด็กอาจจะไม่ชอบนะแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบกินขิงแล้วผู้ใหญ่เนี่ยชอบแน่นอนครับกับรสนี้โอเคครับเดี๋ยวจบการรีวิวคลิปนี้แบบเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ